แล้วตอนนี้
มาต่อเนื่อง
มีละครของดาราวิดีโอ
ใช่ครับ
เรื่องอะไรคะ
ก็ตอนนี้ถ่ายทำอยู่เรื่องหนึ่งครับ เรื่องเหนือมนุษย์ครับผม
ถ่ายทำเรื่องเหนือมนุษย์อยู่
ใช่
นะครับนี่เรียกว่าเหนือมนุษย์จริง
เหนื่อยจริง
10 เดือนแล้ว
10 เดือนแล้ว
มันเหนือมนุษย์เข้าไปแล้ว
คือ ใช่มันจะปีอยู่แล้วเนี่ย
จะครบไม่ใช่
ทำไมมัน
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอเห
ไม่ใช่
มุก
รอ
เราเหนือมนุษย์เหนือมนุษย์
ก็ข้ามไป
อ๋อโอเคโอเค
เออ
อาจจะเคยได้มีการพูดคุยกันไปแล้วบ้างแต่ว่าลืม
นี่นี่ นี่
บทบาท
นี่ถ้าเป็นสื่ออื่นนี่ไม่พูดอย่างนี้เลย
ไม่ได้
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เห็นว่ากันเอง
พูดไปเลย
กันเองกันเองเดี๋ยวเขา
บางทีก็ย้ำๆบ้าง
ไปตัดออกนะเขาไปตัดออก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปตัดออกเอง
ตัดด้วยนะกรุณาด้วยเอาแบบเนียนๆเลยดูดีดูดีเลย
อ่า โอเค
รับบทบาทครับบทบาท
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็รับบทบาทเป็นตัวละครชื่อว่าเหมันครับ
เฮ้มัน
ใช่ในเรื่องเนี้ยเรื่องมันก็บอกให้ว่ามันเป็นเหนือมนุษย์
เหนือมนุษย์เท่าที่ทราบเป็นไม่ใช่เป็นแวมไพร์หรือเป็นอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับคือมันเหนือมนุษย์ก็เราก็จะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา
เป็นแวมไพร์ปะ
อืม
เราเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งแวมไพร์เหมือนลูกครึ่งปีศาจเงี้ย
ว้าว
โอ้ยขนาดนั้น
ลูกครึ่งเหรอเนี่ยแคทก็เป็นลูกครึ่งนะ
ใช่ ลูก <laughs>
อายละอ่ะใส่มาใส่มา
เป็นแบบ
ใส่มา
ครึ่งคุณพ่อครึ่งคุณแม่
อ๋อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเล่นบ้างนะ
เออ
หนาวหนาวหนาว
ก็ครึ่งคุณพ่อครึ่งคุณแม่
อ่าโอเค
นะครับนะครับคุณพ่อคุณแม่แคทนะครับครับอ่ะต่อครับก็เป็นลูกครึ่งแวมไพร์ลูกครึ่งมนุษย์อะไรอย่างนี้
นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ครับคือเหมันเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าครับแล้วก็โดนด็อกเตอร์อมรชื่อด็อกเตอร์อมรเป็นตัวร้ายของเรื่องอันเนี้ยเป็นปีศาจจริงๆเนี่ยเก็บไปเลี้ยง
ด็อกเตอร์มอนเนี่ยเหรอ
ชื่อด็อกเตอร์อมร
พี่โจเล่นปะเนี่ย
ด็อกเตอร์มอน
ปีศาจจริงๆอะ
ใช่พี่เล่นไม่พี่เล่นด็อกเตอร์เซมเบ้
อ่า
ดูน่ารักเลยนะ
ยังไงด็อกเตอร์มอนแล้วเก็บไปเลี้ยงเอาแล้วอย่างนี้เราถูกเก็บไปเลี้ยงเราก็ต้องกลายเป็นคนไม่ดีดิ
ใช่ ใช่ใช่ครับก็
คนไม่ดีเลี้ยงเราอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับตอนแรกเราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อแบบรับใช้เขาอ่ะเขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำก็จะเป็นแบบไร้ลานิดนึงแต่ว่าความจริงแล้วเป็นคนดีนะไม่อยากทำฝืนความรู้สึกของตัวเอง
ไปขโมยของ
โอ้ยเขาไม่สั่งอะไรง่ายๆงั้นพี่
เออ
อ๋อเขาสั่งยากเลยเหรอ
เออเขาสั่งยากเลย
ไปขโมยของที่อยู่ในรัฐสภา
โอ้โหยากขึ้นเยอะ
อันนี้ยากมากเพราะว่ารปภเยอะอยู่กันเต็มไปหมดขโมยยากไม่ได้
เออเอ อยากไปหน่อยไม่ใช่
สาธุ
พี่โจโดนแน่ๆออกไปก็คือไม่
เออ
ไม่มันก็เป็นของแบบมันยากไงไปขโมยของที่อยู่ในธนาคารก็ได้แต่ว่าคิดไม่ทันทำไมคิดรัฐสภาก่อนไม่รู้
รอด อืม แต่
เออนั่นสิ
แล้วก็คือบทบาทตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องเป็นคนไม่ดีอย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้
ใช่ก็คือความจริงแล้วเป็นคนดีแบบทำทุกอย่างฝืนความรู้สึกรวมถึงความรักด้วยซึ่งผมเนี่ย
อืม
ในธีมของผมเนี่ยคือ คนไม่ธรรมดาที่ไปหลงรักมนุษย์ธรรมดา
อืม
ซึ่งก็คือ
โอ้ย เอ็ดเวิร์ดนี่นะเอ็ดเวิร์ดนี่นะ
เออประมาณ
ดูดี
โอ้
นั้นแหละ
เนาะ
ว้าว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 
แวมไพร์อะไอ้ขันคอเลย
นี่เล่นเรื่องเหนือมนุษย์นี่เขาเวลาแวมไพร์เขาจะไป กินเลือดเนี่ย
เออ
เขาจะเตะก่อนนะ เขาจะเตะตรงนี้เตะให้แบบให้
อะไร
อะไร
ช้ำๆก่อนแบบมันจะได้กัดง่ายบางคนคอแข็งไงเขาแบบ
ทำไม
เออจะได้แบบนุ่มๆกัดกัดง่ายๆหน่อย
ป้า ปึ๊กอ้าวจะได้ไม่ดิ้นจะได้ไม่ดิ้น
ว่า ไม่คันละทายาละ
หายแล้วเหรอโอ้หายเลย
หายแล้ว
หายละ
หายแล้ว
แหมไม่
ใช่
นี่เขากำลังจะกัดแล้วนะเนี่ย
ไม่เอาอะ
ต้องเตะก่อนนี่นี่วันนี้บูทมาด้วยที่กูอยากเตะเขา
กลัวโดน
บูทหนาด้วย
ป้างเลย อ่ะแล้วก็เป็นไงเรื่องราวของความรัก
ใช่ก็เนี่ยแหละไปหลงรัก แก้วรุ้งครับชื่อแก้วรุ้ง
ใครอันนี้ใครเล่นเป็นแก้วลุง
แคทเองอะ
อ้าวโหไว
เตะได้เตะได้นะเตะได้เตะได้หรือว่าจะตีก็ได้เดี๋ยวพี่หยิบกระบอง
ล้อเล่นล้อเล่น
ให้
ล้อเล่น
นี่หยิบจริงเลย
อันนี้ รักพี่มาก
เออ
ใครเล่นเป็นแก้วรุ้ง
ทับทิมครับ
อ๋อน้องทัพทีมโอ้ย
ใช่ครับ
น้องทัพทีมนี่
ไม่รู้จักอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เพิ่งมีข่าวลงหนังสือพิมพ์นี่คุณแม่ขับรถชน
เอ อนี่
จริงๆแต่ว่าน้องปลอดภัยปลอดภัยดีปลอดภัยดีอยู่ก็
ปลอดภัยทั้งคู่ครับ ใช่ครับผม
กลับมาถ่ายต่อ
ยังไม่กลับมาเลยครับ
ยังไม่กลับมา <laughs> ยังไม่กลับมาถ่ายต่อใช่ไหมยังเสียขวัญอยู่ยัง
ใช่แต่ว่าเนี่ยแหละเล่นกับน้องเขาน้องเขาเล่นเก่งเก่งมากครับส่งอารมณ์ดีมากครับ
ส่งอารมณ์ดีเหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่งอารมณ์
ส่งอารมณ์ละครอ่ะส่งอารมณ์ละคร
อ๋อส่งอารมณ์ได้ดี
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนึกว่าส่งอารมณ์ดีนะครับ
อะไร บางทีก็ไม่ต้องเอาพี่โจมาก็ได้เปลี่ยนคนมา
ไม่ ใช่ เนื้อหาไม่คืบหน้าเลยนะฮะยิงมุก
พยายามจะ
กระจัดกระจายตกแถวนี้หมดแล้ว
ควักเนื้อหาออกมาพูดให้ได้เยอะที่สุด
อืม
เพื่อสมดุลแล้วนะครับ
อะไร
โอเคขอบคุณ Natthew มากนะครับ
<laughs> โอเค
งั้นก็รอติดตามแล้วกันสำหรับเรื่องเหนือมนุษย์นะฮะ
อืม
ครับ
น่าจะหลังจากหนังเฉลิมพระเกียรติ
รอเอาใช้คำว่าติดตามมาดูแล้วกันครับผม
นะฮะ
ช่องไหน
ช่อง7ครับ
อะไรเวลา
เวลาก็เดี๋ยวรอ on air เอาสิ
ติดตาม ดูแล้วกันนะครับ
ก็ฉันอยากดูตอนนี้เลยอ่ะก็เลยเผื่อน้องก็จะขายของของเขา
อ๋อรีบ
อ๋อ
แต่งั้น อะไรที่เป็นอีกสักพักเนี่ย
อืม
เราก็พักไปก่อนดีกว่า
อ่า
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพักก่อนแป๊บหนึ่งไงแล้วกลับมาพูดถึงอะไรที่เป็นปัจจุบันกว่านั้น
อืม อืม
อืม
สิ่งที่ทั้งอยู่ในโรงภาพยนตร์อยู่แล้วและกำลังจะได้ฟังในหน้าปัดวิทยุ
โอ๊ย
ถ้าจะตื่นเต้นขนาดนี้ก็พักก่อนดีกว่าครับไปครับ โอ้ตายตาย ตายตาย
โอ๊ยเนี่ย
มันน่ากลัวเลย
ไป
พี่